เอาละครับไปที่จังหวัดหนองคายกันบ้างนะครับไปดูว่ารอยเท้าเนี้ย
อ่า อืม
มันเป็นรอยเท้าอะไร
นึกในใจแล้ว
ครับ ทำไมฮะ
คือชาวบ้านเขาเชื่อว่า
เออ
มันเป็นรอยเท้าเสือครับ
เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วเสือถ้าเจอกับเราเนี่ยนะฮะกลัวไหมล่ะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูนะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายคุ้มครองสัตว์ป่าส่วนอนุรักษ์ สัตว์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบอุดรธานีครับลงพื้นที่บ้านสะพานพุทธตำบลสะพานพุทธอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าพบรอยเท้าสัตว์สงสัยว่ามันจะเป็นเสือนะครับนายสันติกัลยาผู้ใหญ่บ้านสะพานพุทธเล่าบอกว่ากลางดึกคืนวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาเขาขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ออกไปตรวจสอบความเรียบร้อยในหมู่บ้านจู่ๆไปเจอสัตว์ตัวหนึ่งครับมันยืนห่างไปประมาณร้อยเมตรก่อนนะเมื่อตาต่อตามาประสานเห็นไฟฉายปั๊บตาเป็นสีแดงเอาละสิจากนั้นสัตว์ก็เดินเข้ามาหาคราวนี้ห่างเหลือสิบห้าเมตรผู้ใหญ่บอกไม่ได้การแล้วชักปืนลูกซองยาวออกมาแล้วก็ร้องขู่มันด้วยนะสัตว์ตัวดังกล่าวก็เลยวิ่งหนีไปทั้งนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเสือที่ยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอสังคมที่อาจจะเข้ามาถึงเขตอำเภอศรีเชียงใหม่ก็เป็นไปได้ นายโนรีตะถาท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองสัตว์ป่าส่วนอนุรักษ์สัตว์เปิดเผยว่า
ร่องรอย
จากการสอบถามชาวบ้านแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าในช่วงที่มีคนแจ้งว่าพบรอยเท้าเสือน่ะนะ
ปิดของ
กล้องเนี่ยสามารถจับภาพเวลากลางคืนได้
นี้ก็คือ
คือหัวหน้าบอกว่า สัตว์ตัวเนี้ยมันคล้ายสุนัขวิ่งผ่านกล้องไปมาครับเอาฟังหัวหน้าเล่าครับ
ชาวบ้านเขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่หมาเขา แล้วก็รอยรอยที่เห็นอยู่นี้ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหมาชาวบ้านหรือว่าถ้าเป็นสัตว์ป่าก็ก็ที่จะเป็นไปได้นะครับแถวนี้ข้อมูลก็คือมีเรื่องร่องรอยการพบเห็นคือหมาจิ้งจอกกับหมาในประมาณนี้นะครับแต่แต่ไม่น่าจะเป็นเสือเพราะโดยปกติ ถ้าเสือก็ เวลาวิ่งธรรมดาอย่างนี้ก็ไม่น่าจะเห็นรอยเลือด
ครับหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองสัตว์ป่ายังระบุด้วยว่าเพื่อความสบายใจของชาวบ้านไม่ต้องห่วงหัวหน้าสั่งแล้วให้เจ้าหน้าที่บางส่วนยังอยู่ในพื้นที่พิสูจน์ให้ได้นะครับว่ารอยเท้าที่พบมันเป็นรอยเท้าอะไรเสือหรือเปล่าชาวบ้านจะได้สบายใจนะครับ
ค่ะ อ้าวเดาเมื่อกี้ผิด
ครับ
อ่าเมื่อกี้ตอนแรกเดาอะไร
นึกว่า รอยเท้าพญานาค
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
ผมว่าเดาเป็นรอยเท้าหมี
นะ
เออเพราะว่าเห็นเกิดที่หนองคายไง
อ่า อ๋อครับ
เออ
ค่ะ